รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นายเมธี ณ นภัทรเมธี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลธงชัยเหนือ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดย นายเมธี ณ นภัทรเมธี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน และมีนักเรียนจำนวน 177 คน แนวคิดในการบริหารงานโรงเรียน โรงเรียนต้องได้รับการเชิดชู ครูต้องได้รับการยกย่อง นักเรียนต้องดี เก่ง มีความสุข ชุมชนต้องได้รับความพึงพอใจ นโยบายการบริหารประจำปีการศึกษา 2563 นักเรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ ใช้ภาษาอังกฤษเป็น เน้นทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต พิชิตสู่ความเป็นเลิศ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา ได้พัฒนาสภาพแวดล้อมและจัดกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ พัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งภายในห้องเรียน อาคารเรียน และหอประชุมอเนกประสงค์ มีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อสนับสนุนอุปกรณ์ในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา กิจกรรมไหว้ครู เพื่อปลูกฝังคุณธรรมที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที กิจกรรมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และถวายพระพรรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมวันภาษาไทย เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทย และกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ให้นักเรียนได้เรียนรู้และระลึกถึงพระคุณของแม่ และมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ด้วยความมุ่งมั่นในการบริหารงานอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 ทำให้เกิดผลงานที่เป็นที่ยอมรับดังนี้ ผลงานที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา ได้รับรางวัล สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภท ผลงานดีเด่น ระดับทอง ผลงานที่เกิดขึ้นกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน นายเมธี ณ นภัทรเมธี ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 นางสาวพยอมบอนขุนทศ ได้รับรางวัล ครุชนคนคุณธรรม ประเภท ครูผู้สอน ปีการศึกษา 2563 และรางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 18 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 การนำเสนอผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา มีวิธีการบริหารที่เป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งคุณภาพ ประสิทธิภาพในการพัฒนาจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถประสบการณ์จากตำรา สื่อ และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาแห่งนี้ โดยการนำของนายเมธี ณ นภัทรเมธี ผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา ขอขอบคุณครับ